มาดู
จะฆ่าคุณทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่แรงกับใครจะให้กับเธอไปหมดใจ จะมีแต่เธอเท่านั้น จะเล็งหัวเธออยู่คนเดียวเอา รอใครเสี่ยวเลยเลียวลบได้มอ ชีเน่เอ้าถูกด้วยเออนายอำเภอถูกด้วยเออ
นัวจ้าเอาว่ะ
นายอำเภอนายอำเภอ
ใครชนะสูตร
ผมเป็นนายอำเภอผมนายอำเภอชนะสูตรเลยชนะสูตรเลย
นายอำเภอนายอำเภอปาดนายอำเภอปาด
ชนะสูตรเลยชนะสูตร
ชันเลย
ไม่เราไม่ยิงเราไม่ใช่สูตร
ชนะสูตรดิ
ชนะสูตรดิเดี๋ยว
ชนะสูตรเดี๋ยวนี้นักชนะสูตรอยู่ไหน
ชัน
ชนะสูตรชนะสูตรชนะสูตร
ชนะสูตรอยู่ไหน
ชนะสูตรชนะสูตร
ไม่ชันผม report แล้วนะ
ชนะสูตรอยู่ไหน จะยิงหัวไอ้แล้ว
เกี่ยงกันเหลือเกินหาชนะสูตรอยู่นั่นแหละมันไม่มีชนะสูตรไม่มีแล้วชนะสูตรเนี่ยตายไปแล้วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตะกี้สีแดงฆ่านะทุกคน คุณคิดว่าไง
สีแดง
ผมเป็นนายอำเภอ
สีแดงเพราะผมเป็นนักสืบรู้
จริงจริงจริง
ใช่ใช่เพราะผมเป็นนักสืบ
เขาเขาเป็นนายอำเภอครับเขาบอกผม
ไอ้คุณเชื่อเขา
จริงเลยครับ ไม่เชื่อครับคุณขนมปัง
เนี่ยแค่ศีลแค่ศีลข้อสี่นายก็รักษาไม่ได้แล้วอ่ะพวกเคสเนี่ย
เออมีอะไรบ้างใช่ไหม มุสาใช่ไหมมุสา
มูสาบาทาเนี่ยคุณ
ตกอยู่จุดตั้งแคมป์
มันปูคุณคุณ
เขาบอกเป็นนายอำเภอ
เขาไม่คุยอ่ะ
ศพมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่
อยู่ขวาล่าง
ไม่ใช่แล้ว KaidanKung เนี่ยมันเป็นนายอำเภอ
ว่าไข่ดันพูดมาก็มีเหตุผล
จริงไข่ดันอย่างเนียนเลยโหวตไข่ดันแก๊งแก๊งแก๊งเราแก๊งเราโหวตไข่ดันแล้ว
ไข่ดันพูดมามีเหตุผลมากเลย
จริง
ได้ยินเสียงจากภายในของเขา
เขาโดนปิดปากแน่นอนทรงนี้
เขาโดนปิดปากเขาเนียนเขาเนียนความจริงเขาฆ่า
เออโดนปิดปากเปล่า
เขาเป็นเหยี่ยวเนี่ย
ข้ามก่อนข้ามก่อน
ไม่ใช่แล้วหรือมันเป็นโดโด
ข้ามที่สีแดง
มันไม่ไวขนาดนั้นหรอก
เป็นเหยี่ยวหรือเปล่าเนี่ยเขาปวดสคริปต์เนี่ย
เอ้ย
ถ้าฆ่าไว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยกูตาย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ผิดตรงไหนก็ไม่รู้ กลายเป็นคน ไม่ดี
เป็นไงล่ะ
ไอ้กูผ่านมึงไงโดน แล้วมึงเงียบกูทำเหี้ยอะไรจ๊ะ
มันคือแผนยังไงล่ะแฟง
แล้วมันไม่มีใคร ไอ้เหี้ย รักเธอทั้งใจได้ยินเสียงเพลงให้ใจคืนเก่งบรรเลงลงไป เอ้า
ทำไมต้องมาเป็นกับมึงเนี่ย เว้ย
เป็นมือสังหารใช่ไหม ไอ้ไอ้ตายเป็นไอ้ตายเป็นนักสืบไอ้ตายเป็นนักสืบ ไอ้ตายเป็นนักสืบ
เราไปด้วยกัน จะตามไปทุกแห่ง
มือมาชดใช้กรรมกันไหนเหี้ย
ชีเด้เอ้าถูกด้วยเออนายอำเภอถูกด้วยเออ
สีเหลืองเป็นนักสืบสีเหลืองเป็นนักสืบ
อะไรกัน
มันปูกับสีฟ้าเป็นเป็ดแน่นอน
ชดใช้กรรม
อย่าเดินตามมันปูเขาจะปิดปากเราคุณ
แมงโก้
ช่วยด้วยมันปูจะปิดปากเรา
อย่าปาดแมงโก้
เขาก็เลย
แค่อยู่ฉันกูทำเคสหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำกูก่อน
กัน
รักเธอทั้งใจได้ยินเสียงเพลง
เล่นยังไงเนี่ย
ให้ใจคือเพลงบรรเลงลงไป
คือเป็น
คือเนี่ยศพศพมันอยู่อยู่ตรงห้องไอ้หมุนหมุนแผ่นซีดีข้างบนมุมซ้ายแล้วก็มี คุณอัน สีดำเขายืนอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่า เรียบร้อย
ฮะ
สีดำ
ยืนกันสามคนขอร้องวิ่งมาเจอศพกันสามคน
เอาศัตรูเขาออกก่อนแฟงไอ้โนดไงล่ะ
มีผมเห็นนะมีมีกะทิมี
ถ้าไอ้โนดตายเขาเล่นไงวะ
แล้วก็ใครอีกคน
ดูได้ไงวะ
คุณเหนียงไง
แล้วก็มีแมงโก้แมงโก้เพิ่งวิ่งมาทีหลัง
ใช่แมงโก้วิ่งมาที่หลังแต่เราเพิ่งเห็นศพกัน
เราอะบอกว่าขอหมุนหินก่อนเราก็เลยไม่เห็นว่าใครฆ่าไง
เราก็ไม่รู้เรามาวิ่งมาคือเจอศพแล้วอ่ะ
ทิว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 สีน้ำเงินเป็นทิวสีน้ำเงินเป็น
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะคุณเหนียงอยู่กับผม
สีน้ำเงินผมว่าเป็นแน่เลยถ้ามัน
สีดา
ถ้ามันไม่ได้เป็นมันจะพูดเยอะ
เห็นว่าใครป่า
ไม่เรามาที่หลังเรามาที่หลังคือตรงเนี้ยคือมาคือเป็นศพแล้วทุกคนยืนออกันอยู่แล้วก็แบบ ไอ้นี่
มีใครเป็นชันสูตร
ไอ้ส่วนเหรอ
quest ก่อนแป๊บนึง
มาทีหลังไม่มีใครส่วนเหรอ
ผมว่าข้าวมันปูอะข้าวมันปูหลับแล้วเนี่ย
สีเหลืองเป็นนักสืบ มือสังหารขออนุญาตยิงเลย
กลุ่มยังไม่เจอใครสอนเลย
สีเหลืองเป็นนักสืบ
จริง
คือตรง
ถอดข้าวมันปูครับ
จะเป็นเป็ดเป็ดสองแล้วก็มีนักเรียนแบบ
ข้าวมันปูหลับไปแล้ว
เหมือนกัน มีเขาให้ข้อมูลไม่หมด
แล้วแล้วทำไม
เรียบร้อย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้สัส
ต่อไปก็สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินต่อเลย แล้วก็ข้าวมันปูข้าวมันปูแน่นอน
สีเหลืองเป็นนักสืบมือสังหารขออนุญาตยิง
ด้วยด้วยพลังโซเชียล
พลังโซเชียล
มึงเป็นโลดี้พอดีมึงต้องมาเคลียร์ใจกันก่อน
เป็นหานงูๆเลยสัส
ไอ้เหี้ย
อย่าอย่าทำแบบนั้นผมรู้ว่าคุณจะทำอะไรอย่า
อย่า
อย่า
คุยคุยอะไรกันอ่ะ
คุณปาดหนึ่งคุณได้สองเลยนะ
วิ่งหนีชัวร์
คุณปาดหนึ่งคุณได้สองเลยนะอย่าอย่าทำแบบนั้น
ใช่ใช่หรอ
ใช่คุณลองปาดใครสักคนเลยลองดู
ไม่อย่าระวังหิน
เป็นคู่รักกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นคู่รักอ่ะผมเป็นคู่รักกับสีน้ำเงินอ่ะเออ
ผมเสียงคุณเมื่อกี้ ก็ทีเลยครับสีเหลือง
ผมเป็นสายลับมันไม่ใช่สิผมเป็นนักสืบคุณเชื่อใจผมกันบ้างไหม คุณเชื่อใจผมกันบ้างไหม
นึกว่าแต่เสียงคุณพูด
คุณ
อย่ามานะผมเป็นนายอำเภอ
เดินไปทำไมเนี่ย
แรงอย่างนัวเลยสงสัยต้องอีแรงออกก่อนนะเจ๊
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้นะพวกคุณเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ข้าวมันปูอื้อ
เข้าหลังหัดเชื่อใจผมบ้างนะผมบอกเป็นโดโด้ก็คือโดโด้นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
คุณคุณดูชื่อแก๊งผมดิแม่งแดงเถือกเลย
ไอ้พีทกูขอโทษไอ้พีท
ทำไมมันง่ายได้ขนาดนี้ มันง่ายเหลือเกิน
กูมัวกันไปโมกไอ้ก็เข้าเข้ามันปูโดนหินทับตาย
เอ็มก็ไม่กล้าปาดเอ็มกลัวว่าเต้มันมีมิก
อันแน่ตกใจหมดเลยคุณโลอะไรอ่ะคุณโลอะไร
พี่โกนพี่โกน
ครับ ครับ
สีดำสีดำทำเคสซาโบ
ปาดดิปาดไม่ได้ สีแดงเขาแอบฟังอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่อยากรู้ด้วยไง
สีเขียวเป็น
คุณจะทำอะไรคุณเอาอยากโดนปาดแล้วอยากโดนปาดแล้วยังไงยังไงอะยังไงอะอยากโดนปาดแล้ว
อย่างห้าวเลย เดี๋ยว
อยากโดนปาดแล้ว
เดี๋ยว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 
อยากโดนปาดแล้วยังไงยังไง
เฮ้ยทำไมวิ่งไวยังอ่ะข้าวมันปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปุ่มจะพังแล้วเดี๋ยวคีย์บอร์ดจะพัง
ทีนี้
วิ่งไม่ทันอ่ะ
มีคนตายสองคนครับผมเป็นร่างทรง
เอา จะวิ่งไล่ทำไม
อ่าแบงโก้อ่ะเป็นเป็นเหยี่ยว ผมชนะสูตรแล้วลองเป็นเหยี่ยวเขาโดนอะไรตายเนี่ย
แล้วพี่หมีอ่ะ
สีน้ำเงินเลยครับโบสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน save สีน้ำเงิน save
ไอ้สีเทา
ผมเป็นร่างทรงผมเป็นร่างทรง
ผมผมหมันหน้า
มัน
เป็นสีเทาเลยครับจังหวะนี้สีเทาเลยครับ ใช่ครับ
แมงโก้เป็นนายอำเภอ
ครับสี ส้มเป็นสีส้มเป็น
ไข่ดาว
นัก
ไข่ดาวกับไข่ดาวกับ
ไม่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  แมงโก้เป็นนายอำเภอเพื่อน แล้ว
ไม่ใช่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 
เป็นช่างเทคนิค
คุณฟังก่อนคุณคุณฟังก่อนคุณฟังก่อนมันตายคู่พร้อมกันเว้ย
ใช่ใช่มันตายพร้อมกันเลย
เป็นนายอำเภอถ้าเป็นเหยี่ยวอ่ะมันต้องตายคนเดียว
ใช่ใช่มันตายพร้อมกันเพราะผมกดเช็คปุ๊บมันขึ้นสองเลย
มันนัวสีน้ำเงิน
คุณโน้ตนัวคุณโน้ตนัว
ไม่ใช่น้ำเงินไม่ใช่น้ำเงิน
มันเป็นโดโด้มันนัว
ผมยังไม่ได้ฆ่า
น้ำเงินออกไปเซฟน้ำเงินเซฟ
สีเทาสีเทา
เซฟโปรดฟังร่างทรงคนนี้ด้วย
พูดจาแบบนี้ไม่น่าไว้วางใจครับเอาเงินออกไปเลยครับ
เดี๋ยวขอถาม
ข้ามก่อนข้าม
ตายตายตายเป็นโลอะไร
กูเป็น เซเลบริตี้
โอเคสีเหลืองแน่นอน มันเพิ่งเล่นมันรู้โลสีเหลือง
ยิงมัน
สีเหลือง
ยิงสิ
ไม่ไม่
เลย
สีเหลืองเป็นฆาตกรสีเหลืองเป็นฆาตกรจริงๆ
เป็นเซเลบยิงมัน
มันจำจากโลเก่าที่มันเคยเล่นเนี่ย
ใช่ผมหลอกถามโลแล้ว
เอ้ามากกว่าเพื่อน
สีเทาบอกว่าทำไมเป็นสีเทา
เฮ้ยอย่าไปใกล้สีเหลืองนะอย่าไปใกล้สีเหลืองสีเหลืองเป็นฆาตกร
โน้ตเป็นฆาตกรมึงอย่าไปอยู่ใกล้มัน
เจอกู
โน้ตกูรู้มึงเซฟมานี่
ไอไอไอนี่อยู่ไหนไอไอฟิตอยู่ไหนหาช่วยหาฟิตหน่อยดิ
ไม่ฟิตเป็นอ่ะ
กูเป็นสารเตี้ย
อ๋อโอเค แต่มึงปาไปแล้ว
กูเป็นสารเตี้ยไปยังเลยกูไม่ได้ฆ่าเลย
โอเค
กูมาเห็นศพกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรฆาตกร
ช่วยหาฟิตหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นร่างทรง
มีทำ quest คุณมี quest ป่ะ
มีมีใส่กล่องอยู่นี่แหละสีน้ำเงิน save สีน้ำเงิน save ผมเป็นร่างทรงผมเป็นร่างทรง ไอ้สัตว์กูตายเลย อันเน่ ทำไรอ่ะ
บวชเลยบวชเลยผมรู้แล้วไอ้สีแดงนี่แน่นอน
ตลกแล้วตลกแล้ว ผมเป็นนาย
เป็นทหารธรรมดาขายหัวห้อง
double kill double kill
จีเน่
double kill
นายอำเภอตายคู่สนใจตายคู่ป่ะตายคู่ไหมเอาดิ เอาดิ
ตายก่อนนะ
ไม่ใช่ เอาดิ
ตายก่อนนะ ตายซะเถอะ เอาเอา
อ้าว
อ้าวไอ้มากกว่าเพื่อนไอ้มากกว่าเพื่อนไปฆ่าไอ้โน้ตทำที่อะไร
ผม
เห็นโน้ตตัวปลอมครับเมื่อกี้ผมเห็นโน้ตตัวปลอม
ผมโน้ตตัวปลอม
ตอเหรอ
เรียบร้อยไอ้ KaidanKung มึงกูจะโหวตมึงคนแรกเลย
ผมคิดว่าไข่ดันมาเป็น
มากกว่าเพื่อนเป็น
ผมคิดว่าไข่ดันนะเป็น
เพราะเมื่อกี้ผมเห็นสีฟ้าเดินสวนไปปุ๊บแล้วผมเห็นตัวไอผมก็เลยแบบกดอยู่
ใช่ใช่ใช่
ปลอมตัวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไอ้ไข่ดันครับไข่ดันโหวตได้ไงครับ
ไข่ดัน
ไข่ดันไข่ดันเห็นผมด้วยไข่ดันเห็นผมเพราะเมื่อกี้ไฟดับอย่าลืม
ไม่ใช่
ผมไม่เห็นไข่ดันนะครับ
ไม่
ผมไม่เห็นไข่ดำด้วย
ไม่ทันหาเลยเลยกูตายแล้วเออ ตัวเดียวเหลือเกิน โนดขอโทษ
เป็นนายอำเภอ
ใช่เป็นนายอำเภอเนี่ย
พูด ไม่ได้พูด
ผมเป็นนายอำเภอ
สมน้ำหน้าไอ้เปรต
ไอ้เหี้ยพี่
แกมันโง่แกมันโง่จริง
ๆกูลืมไปกูปิดไฟไปดีกว่า
เห็นกูได้ไงเนี่ยกูยังไม่เห็นมึงเลยแฟก
กูกำหัวเหมือนกันนะ
ๆสาบอกแล้วบอกแล้วบอกให้โหวตสีแดงเลยผมรู้แล้วอ่ะผมรู้อยู่แล้วสีแดงเลย